รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับวันนี้เรามาตาม เรื่องราวนะฮะ ที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับผมซึ่งก็จะเป็น เรื่องที่เกี่ยวกับสถานที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพของพระองค์นะฮะซึ่งในพระราชพงศาวดารหลายๆฉบับนะครับผมก็ได้กล่าวไว้นะฮะว่ามีหลายสถานที่มากเลยนะครับเป็นวัดวรเชษฐารามนะครับที่อยู่ในเกาะเมืองแล้วก็ วัดวรเชษฐเทพบำรุงนะฮะ ที่อยู่นอกเกาะเมือง รวมไปถึง วัดสวนหลวงศพสวรรค์ด้วยนะครับจึงมีความน่าสนใจนะฮะแล้วก็ น่าที่จะมาเรียนรู้ครับผมนี้เราก็จะมาในเรื่องของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับผม ซึ่งข้อมูลต่างๆมีความน่าสนใจอย่างไรนะครับผมก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันดูนะครับ ครับและบริเวณนี้ก็คือวัดศพสวรรค์หรือว่า วัดสวนหลวงศพสวรรค์นะครับ ที่ก็มีกล่าวอยู่ในบันทึกเหมือนกันนะฮะว่า เป็นสถานที่ที่ใช้ ถวายพระเพลิงพระบรมศพนะฮะ ของสมเด็จพระนเรศวร มหาราชด้วยนะครับผมครับผมในคำให้การของขุนหลวงหาวัดนะฮะก็เป็นเอกสารเพียงชิ้นเดียวนะครับที่ ระบุถึงสถานที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระนเรศวรนะฮะว่า วัดสวนหลวงศพสวรรค์นะฮะมีระบุไว้ดังนี้นะครับ สมเด็จพระเอกาทศรส จึงมีพระบัณฑูรตรัสสั่งให้ หามพระโกศทองทั้งสองใบที่ใส่พระศพขึ้นสู่พระราชรถแล้ว ก็แห่แหนเป็นกระบวนมหาพยุหยาตราอย่างใหญ่มาจนถึงกรุงศรีอยุธยาธานีแล้วจึงสั่งให้ทำพระเมรุทองอันสูงใหญ่ยิ่งนักอันการพระบรมศพครั้งนั้นเป็นการใหญ่หลวงหนักหนา เกินที่เกินทางแต่ก่อนมา ทั้งเครื่องไทยทานแก้วก็มากหนักหนาแล้วให้ประชุมกษัตริย์ทุกประเทศน้อยใหญ่ทั้งสิ้น จึงเชิญพระศพแห่แหนไป แล้วถวายพระเพลิง ที่วัดศพสวรรค์ ครับอันนี้ก็เป็นบันทึกนะฮะที่ถูกกล่าวถึงในงานพระบรมศพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ครับผมแล้วก็มา อีกสถานที่หนึ่งฮะซึ่งก็คือ วัดวรเชษฐาราม หรือวัดวรเชษฐ์ที่อยู่ในเกาะเมืองนะฮะ ซึ่งวัดนี้นี่ เป็นที่เชื่อถือกันอย่างมากนะฮะว่าเป็นวัดที่ มีพระราชพิธี ถวายพระเพลิงพระบรมศพ แล้วก็เชื่อกันว่าพระบรมอัฐิของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้นบรรจุอยู่ในวัดนี้นะฮะ แต่ว่าก็ไม่ได้ระบุนะฮะว่า บรรจุอยู่ที่ พระเจดีย์องค์ไหนหรือว่าตรงจุดใดนะฮะด้านหลังของผมนี่ก็คือพระเจดีย์ประธานของวัดวรเชษฐารามหรือว่าวัดวรเชษฐ์ในเกาะเมืองนะครับ ถ้าเป็นทางการนะฮะ ค่อนข้างที่จะเชื่อถือว่า น่าจะเป็นวัดที่ใช้ประกอบพระราชพิธี ในงานพระบรมศพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับผมข้อสันนิษฐานอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพระเจดีย์ประธานของวัดนี่อาจจะเป็นเจดีย์ที่บรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชด้วยนะครับจะดูจากสถานที่แล้วก็ วัดวรเชษฐ์แห่งนี้นี่ พื้นที่นี่ไม่ค่อยจะ กว้างขวางมากนะครับผม ก็เป็นวัดที่ ขนาด ไม่ใหญ่มากเกินไปนะฮะ ซึ่งในพระราชพงศาวดารนั้นระบุไว้นะฮะว่า เฉพาะพระภิกษุสงฆ์นะฮะที่เข้ามาร่วมพิธีนี้นะฮะ ก็นับเป็นหมื่นรูปนะครับผม อันนี้ยังไม่รวมพระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการ แล้วก็พ่อค้าประชาชนอีก คาดว่าในพระราชพิธีนี้นะฮะ น่าจะมีคนมาร่วมงานนับแสนคนเลยทีเดียวนะซึ่งถ้าเป็นวัดวรเชษฐ์แห่งนี้นะครับ ก็ดูจากสถานที่แล้ว น่าจะคับแคบนะฮะ ไม่น่าจะเพียงพอถ้าหากเป็นวัดที่ มีไว้เพื่อบรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระนเรศวรนะฮะ ก็มีความเป็นไปได้ฮะเนื่องจากอยู่ใกล้พระราชวังหลวงนะครับผม เพียงแค่ข้ามคลองท่อมานะครับ ก็จะมาถึงวัดนี้นะฮะครับและอีกกรณีหนึ่งก็คือ การถวายพระเพลิงพระบรมศพของพระมหากษัตริย์นะฮะ ก็ส่วนใหญ่จะทำในเขตเมืองนะฮะหรือว่าเขตเกาะเมืองนะครับ จะไม่มีการไปทำพิธีนี้นอกเกาะเมืองซึ่งก็เป็นข้อสนับสนุนความเป็นไปได้นะฮะที่ว่าวัดนี้จะเป็นวัดที่ใช้ประกอบพระราชพิธีดังกล่าวทำให้มีน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับ ครับผมส่วนวัดไหนหรือว่าสถานที่ใดนั้นจะเป็นสถานที่จริงนั่นก็คือเป็นส่วนที่เราจะต้องค้นหาหรือว่าสืบประวัติกันต่อไปนะครับผม